เอ้ยโดนไม่เหลือง
มึงเห็นใบป่ะตอนนั้นอะ
ไม่เห็น
ก็ไม่น่าโดน
เอาเจ๊ด้วยเหรอ
โดนเหรอ
เหรอ มึงอะอยู่ไหนนะครับไปหา เออ มึงเอารถอะไรไป ว่างสองใช่ปะ ว่างหนึ่งที่เหรอ ถึงพาเจนั่งไปด้วยเลย เดี๋ยวหารถเปลี่ยนไปก่อน
คนละไปสี่คน
เจ๊เอาพี่ว่ะ <laughs> พี่ว่ะ
เอาแล้วพี่ว่ะ
นายอยู่ข้างหลัง
อ้อย
กูไม่ลงกูอยู่บนรถก็ได้ จะได้ไม่เยอะ
ที่เต็มอะ
ไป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 
ไปไหนไปไหน
ไอที่ที่ที่หลอมเหล็กไป
โอเค
ไปแบบกองทัพ พี่คอไลมีอาวุธอย่าง
อย่าง
กลัวมี ไม้กอล์ฟ
ไม้เหรอโอ้ไม้ปล้นยากเจ๊
ไม่ลงมันยืนดูเฉย
เจ๊ลงรถเจ๊ ซ่อมรถก่อน
เจ็ดแม่สามศพ อีสัตว์
มา ไป เจ๊ไปเร็ว
อีเหี้ยสงสารไวสัตว์
มึงมีถังถังน้ำมันไหม
มีมีมี นิ่งไว้เพื่อนนิ่งไว้
เจ๊เสี่ยวไหมเจ๊
ลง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  <laughs> เจ๊พากูรั่วเลย กูได้มา สองสองร้อยเองกูไม่กูไม่ได้จกเหล็กด้วยเหล็กไม่มีเลยไป
เจ๊ได้เลยมาเจ๊
ได้เหล็กกับเงิน
เท่าไหร่
เงินแปดพันเหล็กยี่สิบ
ฮะใช่เหรอเหี้ยของจริง
ไม่พี่ยูไปไหน
เอ้า
เราต้องรีบเอารถไปทิ้ง
เปลี่ยน
อันนี้เปลี่ยนชุดกลับมาเลยใช่ปะ
เปลี่ยนชุดใหม่เจ๊ชุดไหนก็ได้ ชุดต้นอ่ะเปลี่ยนแบบความไวแสงนะ
สวัสดีครับ
ขอโทษนะครับคุณผู้หญิงกูตอบไม่ได้จริง
แต่อยากจะอยากมอกกันเถอะ
แล้วปล่อยกูเหงาเลยนะ
ได้ไหมพี่ยู
ได้
ไม่ได้เหี้ยอะไรเลยกูแทนพี่
ใครเหรอ
กูจะแทนพี่คอลายตายด้วยเมื่อกี้
ที่ผมตัดไปสองแต่ผมอุ้มคนไม่มีเงินเนี่ยเจ๊ได้แปดพัน
กูได้แปดพันเงินเอ้ยกับเหล็กยี่แปดอันอะใครอีกอะใครอะใครโดนใบแดงวะน่ะ
ใครอ่ะ
ใครอะ
แก๊งเราไม่ใช่เหรอ
ใช่เหรอเวงไหนวะเขาอยู่แก๊งเราคนเดียวแหละ
ได้ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดเลยเหรอ
ไม่วันนี้ผมก็ยังไม่รู้จัก
ตีอ่ะ
ใครไม่รู้ ตีขึ้นไปแล้ว
แม่เกือบตายเดี๋ยวเดี๋ยวรอบหน้าพี่ดูเชิงเลยดีกว่าเพราะพี่หมัด
เออเดี๋ยวกูรออุ้มให้
ถ้าพี่มีอาวุธมันจะปล้นได้ไง
ได้อยู่
เออ
เออเดี๋ยวช่วยอุ้มช่วยอุ้มมาได้อยู่
แยกกันไปดีกว่าป่ะสองสองไปกันหกคน
ไม่มีรถสี่ประตูหรอวะเอาลิมูซีนไปปล้นดิต้องเอาลิมูซีนปล้นเท่านั้นถึงจะชนะ
เอารถไปซ่อนก่อนเจ๊เขาเรียกรวมกันเดี๋ยวรถไปซ่อนก่อนเจ๊เรานี่แหละเออชุดนี้แหละเอาลงก่อนลงก่อนเดี๋ยวผมเอารถไปซ่อนก่อน
หวานใครกูจูดี้
อันนี้อันนี้ใคร อันนี้ใครครับ
เจ๊เหรอ
ฮะ เจ๊ใครวะเนี่ย
ใครนอกจากอีเจ๊อะ
เจ๊
ไอ้ปล้นมา
แล้วไม่ไปเปลี่ยนชุดหรอ
เปลี่ยนไม่ทันเนี่ยจะต้องไปสภาใช่ไหมจะได้ไปเปลี่ยน
ไม่ไปเปลี่ยนก่อน
ไม่เกี่ยว
ไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนก่อนไปเปลี่ยนก่อน
ไปเปลี่ยน
มีเรื่องให้ทุกวันเฮียโดนเลยเหรอใครโดนโดนสองใบอะแก๊งกูเนี้ย
เอ้ยโดนไม่เหลือง
มึงเห็นใบป่ะตอนนั้นอะ
ไม่เห็นผมดูตลอดด้วยต้องบัตร
อ้าวถ้าไม่เห็นก็ไม่น่าโดน
เอาเจ๊ด้วยเหรอ
แปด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 อีกแล้ว
ดูแล้ว
อ้าวดูแล้วทำไมโดนอ่ะ
มันไม่มีไงที่
ไม่คนไหน
กูหรือเปล่า
ต้องถามว่าคนไหน
อ่ะแล้วทำไมมึงโดนอ่ะก็มึงไม่ได้ปล้นก็มึงไม่ได้ข้อหาบัตรนิว
ไปด้วยกัน
แล้วมึงโดนได้ไงคนจกมันไม่เห็นบัตรนิวไอ้คนนั้นอ่ะคือต้องโดนเว้ยคนที่ไปมันไม่ได้รู้เรื่องกันแล้วว่ามีบัตรนิวหรือไม่มีบัตรนิวถูกปะ
แต่กูจำไม่ได้นะกูรีบจัดกูหรือเปล่าวะหนึ่งใบแน่นอนกู
เจ๊ทวิตตี้บอกเขามีบัตรเดียวทั้งคู่เลยน่าโดนคู่ไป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 นั่นสอนอ
ใครโดน
ครับผมติดต่ออะไรเปล่าครับ
คนที่โดนปล้น
ธรรมดาวัยรุ่นมีบัตรดีนะโดนแค่เหลืองถ้ากูโดนแดงนี่กูร้องไห้เลย
ฮัลโหลฮัลโหล
ครับผม
ฮัลโหลครับ
ครับ
โดนอะไรบ้างครับโดนอะไรบ้าง
นะน่าจะโดนเหล็กยี่สิบแปดแล้วก็ตัง
แปดพันห้า
พัน
ประมาณนี้
อ่าเจ๊ปล้น
ฮัลโหลค่ะ
คืนตามจำนวนเลยเด้อ
แป๊บหนึ่งคุยธุระอยู่หนังหมาเลขอะไรนะคะ
อ่าหกห้าสามครับ
หกห้าสามหกห้าสามหกห้าสาม
เหล็กยี่สิบแปด
ตายใครจะมาแทงผมก็ได้ของไปหมดต้องถูกเลยนะเนี่ยเอามาอย่างเงี้ย
ไม่ใช่คนแทงนะเนี่ยคนจ้วงอย่างเดียวเลยจ้วงจ๊ะจ้วงจ๊ะ จ้วงอย่างเดียวนี่เป็นคนฆ่าแต่เป็นคนจ้วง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 
แป้งชมร้อยศพปะเนี่ยแม่
เฮ้ยนี่เป็นการปล้นครั้งแรกเลยนะเนี่ยเก่ง
สามศพเนี่ยนะครั้งแรก
บ้าไม่ใช่หนูหนูคนเดียวหนูไม่ได้เป็นคนฆ่าหนูเป็นคนจ้วง
ครั้งแรกก็สนั่นเลยนะ
ไม่
ธรรมดาที่ไหนบอกเลย
ไม่รู้
มาให้เทคแคร์
การเปิด
อ่าทำงานทำงานทำงาน
ใครวะเนี่ยโทรมา
ทีเคครับ
ใครนะ
ที เค ครับ
ที เค คุณคุณ
ไปทำอะไรมา
อ๋อกูไปปล้น new player
อันนี้คือมิว
ไปปล้นกับใคร
ไปโอ้ยกแก๊งเลยมึง
ไปเจ๊
มันไม่ได้ดูหรอว่ามีบัตร new player หรืออะไร
กูเลยแหละถามกูเนี่ยแป๊บนึงเดี๋ยวพี่โทรไปเดี๋ยวพี่โทรไป อ้าวแล้วมึงโดนด้วยเหรอ
โดนดิ
อ้าวมึงไม่ได้เป็นคนปล้นนี่อ้าวแต่ตัวที่มึงปล้นมีบัตรเหรอ
ผมไม่เห็นนะน่าจะมีแหละถ้าเขาแจ้งมา
เอาใหม่เดี๋ยวคราวนี้ต้องดูใหม่ ยังไม่เข็ดกู
บอกไม่เคยฟัง
คู่ใบเหลือง
แดงใจเย็นแดงใจเย็นแดงเก็บของก่อนใจเย็นน้องชาย
เล่าเล่าเล่าก่อนเล่าก่อนให้เขาเล่าก่อน
ก็ผมไปปล้นที่เหล็กนี่แหละที่หลอมเหล็กใช่ไหมคือผมก็พาไปจกไกลๆนี่แหละแต่คือผมจกไปอ่ะผมก็สังเกตทุกรอบแต่คือรอบนี้เหมือนผมไม่เห็นจริงอ่ะแล้วผมก็เลยปล้นมาสี่ร้อยเงินสี่ร้อยได้แค่เงินสี่ร้อยนะ
เงินสี่ร้อย
กูปล้นที่เพชรได้มาเกได้มาหมื่นสอง
สี่ร้อยกับใบเหลืองหนึ่งใบ
โอ้โห
ไม่แต่ว่าคนที่มึงปล้นก็ไม่ใช่คนที่เรารู้จักขนาดนั้นก็ซวยไปฮะนะ
ก็เหลือง
เพราะมึงก็เพราะเออเพราะต้องมันก็ต้องเหลืออยู่แล้วเพราะมึงไม่ได้เช็คเองอ่ะ
สอนไปแล้วใช่ไหมตีว่าอย่าไปทำอะไรแบบ
ครับครับขอโทษครับ